สวัสดีครับ วันนี้มาชมพระชัย หลวงพ่อเปลี่ยนวัดบึง จังหวัดนครราชสีมา เป็นพระเกจิในยุคคณาจารย์ สองพันสี่ร้อย กว่านะครับ ซึ่งเป็นพระหล่อตระกูลพระชัยที่น่าสะสมอีกองค์อีกเกจิหนึ่งของโคราชนะครับ วันนี้มาแนะนำพระชัยว่ามีพิมพ์อะไรบ้าง ตามนักเล่นรุ่นเก่าๆเขาจะแยกออกมาเป็นสามพิมพ์ คือพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็ก แต่พอผมมาเทียบพิมพ์แล้วเนี่ยขนาดพิมพ์กลางกับพิมพ์เล็กเนี่ยจะขนาดใกล้กัน ผมก็เลยจับมาแยกเป็นพิมพ์ฐานบัวต่ำฐานบัวสูงแทนแล้วกัน อันดับแรกคือพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กว่าพิมพ์เล็กนะฮะ ผมแยกเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กไปแล้วกัน พระชัยหลวงพ่อเปลี่ยนนั้นจะมีพิมพ์มีหูและไม่มีหูนะครับ พิมพ์ใหญ่มีหู พิมพ์เล็กมีหู พระชัยหลวงพ่อเปลี่ยนจะเป็นพระหล่อโบราณนะครับ สไตล์พระหล่อโบราณโคราช จะมีวรรณะออกขาว ออกเหลือง ออกแดง ออกดำ พายเงินสำริดเงินนะครับ มีทุกมีทุกวรรณะนะครับ ทุกทุกกระแส แต่วรรณะจะออกเหลืองอมเขียวจะมีเยอะกว่า อ่ะ ทีนี้มาไล่พิมพ์ นี่คือพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ก็จะประมาณขนาดประมาณเซนกว่าๆความสูงนะครับ ถ้าเทียบจากพิมพ์กลางก็จะมีขนาดชัดเจนที่ต่างกัน เห็นไหมครับ อ่า มีความต่างกัน แล้วทีเนี้ยพระชัยพิมพ์เล็กเนี่ยแยกเป็นฐานสูง ฐานต่ำ อันแยกยังไง อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับ เป็นพิมพ์เล็กเหมือนกัน ลักษณะตัวบัวฐานนะฮะ ฮะ จะมีความความแตกต่างที่แยกได้ง่าย ก็คือมีความสูงของบัวต่างกัน เห็นไหมครับ ความสูงของบัวต่างกัน หน้าตาก็จะไม่เหมือนกัน แต่ขนาดองค์พระใกล้เคียงกัน แตกต่างกันนิดหน่อย พิมพ์เล็กฐานบัวต่ำ ไปดูพิมพ์เล็กฐานบัวสูง ขนาดบัวจะใหญ่กว่า ราคาเล่นหากันยังไม่แพงนะครับ เป็นผ้าหล่อโบราณที่น่าสะสมอย่างมากเลย เพราะพิธีการสร้างเนี่ยท่านตั้งใจสร้างแจกลูกหลานเอาไว้ป้องกันภัยสงคราม ในยุคปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ พิมพ์เล็กฐาน บัวต่ำ พิมพ์เล็กฐานบัวสูง พิมพ์ใหญ่มีห่วงและไม่มีห่วง คลิปนี้ก็มาเรียนรู้พิมพ์ไปก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำวิธีการ พิจารณาพระหล่อโบราณพระชัยพ่อเปลี่ยนเก๊แท้ยังไงครับ สวัสดีครับ